ของลูกอมขึ้นเวทีอีกแล้ว
สวัสดีครับ พี่ดีเจใจดี ผมมาร่วม ขอความช่วยเหลือจากพี่นะ มาจดหมายจากบ้าน ขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีท่านนะฮะทุกชั้นด้วยนะครับ
เพราะมากนะคะ
อะไรนะ
พี่แอมไปไม่ทันหนูพี่แอมหนูไม่ได้ทักหาขอโทษนะคะเพราะว่าหนูไปอยู่สอนอตั้งแต่เที่ยง
ปากนาทีปากหวานปากหวาน เปิดเพลงช้าไม่เปิดเพลงช้ามาฮะ
หนูเพิ่งมาถึงเนี่ยเจ็ดสิบห้านาทีเนี่ยน้องก็ขึ้นแล้ว
อันนี้แขกเวทีแล้วนั่งเดินตาขาว
อ่า
นะฮะสวัสดีสภาพด้วย
อายเขาอย่าทัก อายเขาอย่าทัก
แต่สภาพเป็น วี ไอ พี เหรอ
เนี่ย วี ไอ พี
อย่าติดที่อกนะไม่เอา
มาอยู่ข้างหลังนี่แล้ว
เอาผมต่อกันเลยฮะรวยๆปังๆครับ
รวยๆปังๆนะคะสองพันนะคะของแม่นิตยานะคะ ให้ลงมาเอาได้ไหมให้ลงมาเอาได้ไหม
ข้างบนลงบ้างล่างได้
เดี๋ยวเขาลงมาเอาเดี๋ยวเขาลงมาเอา
ไม่ขึ้นไปเหรอ ถ้าขวางลงแปลกๆขวางนี้ทำไง โบราณท่านสอนหนึ่งในพร
รวยๆปังๆของแม่นิตยาสองพันนะคะเดี๋ยวหนูมอบให้นะจ๊ะ
ที่เราให้แก่คนทุกคน
โอ้ยวันนี้นุ่งกระโปรงสั้นมานะจ๊ะ
หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงตอนมนต์ให้ความรักมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย หากพ่อโสธร
โอ้ยไปหลายตังเลยจ้าอ้าวหนึ่งใบ
ความเจริญ
สองใบสาวสวนแตงนะคะวันนี้มาโยงเกมนะคะ
ไหวหลวงพ่อสอน และวัดที่ไทยหลวงพ่อ
สามร้อยแม่ลลิตานะคะขอบคุณนะคะ
ขอให้โชค
เก่งนะทำงานหลายหน้าตัวค่ะ ขอบคุณแม่ลลิตาจ้า
รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ
แบมือมาปั๊บให้รับทุกคำสตางค์แบงค์
จะเจออะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง โชคดีแบบนี้งานเห็นอะไรขอให้เฮ
พี่ลินไป
ง รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินมีน้ำมีโซ่มีสินชีวิตตัวเองไม่พาไม่พาก็ได้รับพวกแค่คงทะเล กลับไปขอให้คิดดีนะที่ข้าลูกมา
เรียบร้อยนะคะโอ้ได้ไปหลายใบ ปังมากค่ะขอบคุณแม่นิตยาด้วยนะคะ
มาเร็วที่เต็มแล้ว
เขาเดิน
เดินทางลงเรือจากเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดนผิวผ่องยอดใจให้สดใสนะไม่เอวเอ็น
จ้า
ใครก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยเขารวยทั้งเอง เฮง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 
ขอเอาแหวนไปยังอ่ะ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จน
อ๋อไปแล้วไปแล้วอันนี้ของพี่หนุ่งหนิง
มาปังให้เราทุกงาน
พี่หนุ่งหนิง แล้วก็ผีเสื้อพี่แอมด้วย
อะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ผีเสื้ พี่แอมแล้วก็แหวนของแม่นุช อันนี้ผีเสื้อสองตัวของแม่นิตยา ฝากมอบ ฝากให้ด้วย ได้ผีเสื้อสองตัวของแม่นิตยานะคะเดี๋ยวฝากแม่อ้อยมอบ วันนี้ไม่มีใครมาเอาผีเสื้อเลยเหรอ ไม่มีใครมา ผีเสื้อแม่ทองพรนะคะผีเสื้อ ของแม่มานพนะคะแล้วก็ของพี่เหมียวนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ มอบไปด้วย คนเยอะมากนะคะมาไลฟ์ก็ฟังนิดนึงนะคะ ผีเสื้อแม่นิตยาสองตัวนะคะมอบไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
เอ้ยก็มีทางเดินเข้ามอบมาอะไรอยู่นะจ๊ะ
โอเคขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวกุหลาบพี่หนุ่งหนิงนะคะแล้วก็ผีเสื้อของพี่แอมนะคะแล้วก็แหวนของแม่นุชนะคะเดี๋ยวให้แม่อังมอบนะจ๊ะ ส่วนของแม่ทองพรของพี่เหมียวแม่อ้อยเลยจ้ะ
ให้มาด้วยแปดสองแปดสอง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปพร้อมมงกุฎเลย
ให้แปดสองมาให้มา
เดี๋ยวมงกุฎมาด้วย เพราะคนมันเยอะ ออกไปแล้ว
อ่ะ ออกก็ออกอีกได้
มีกระปุกใส่ตังค์ แป๊บนึงนะคะ
จ้าแล้วนะ โอเค โอเคครับ
นั่งตักใช่ไหม นั่งตักเลยนะ
โอเคครับขอบคุณครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ของแม่นกสมุทรสาครของแม่นกสมุทรสาครในไลฟ์
ห้างเปิด ไม่ไม่เป็นไรทำใช่
อ่า แม่มอบแล้วนะคะแม่ลินมอบให้นะคะ
นะกลับมาห้าทุ่มวันขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่นกนะแม่โอนแล้วแจ้งหนูได้เลยนะคะใครโอนแล้วแจ้งหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแต่เช้าด้วยขอบคุณมากครับ
ใครโอนค่าข้าวต้มมัดก็แจ้งได้นะคะตอนนี้ได้สองพันเก้าแล้วนะคะ
ครั้งที่สามแล้วนะมันก็จะมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เอาวางข้างบนดิ
ขอบคุณครับอ่ะโมเอานี้ไปก่อน จับมือได้เลยนะ
จับมือได้เลยอ่า
ครับ ได้มาต่อเลยครับ
เอออยู่แล้วจะลงมาตอนไหนวะ ฮะแล้วเจ้าของหัวใจมันจะลงมาตอนไหนวะ
ครับมาต่อได้เลย ขอบพระคุณมากนะ
สวัสดีค่ะมาทันค่ะอีกสิบห้านาที
ข้างบนยังอยู่กันครบนะ
ขึ้นเวทีหนูทันอยู่นะคะทัน
รีบนะ ได้เลยครับ จับเลยได้นะ
เดี๋ยวให้ซ้ายจับปูเสือ คิดถึงพี่ไรอันจัง อะไรวะติดหัวลูก โบ โบ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วขึ้นไปติด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องไบเกอร์มานี่นะสวัสดีลูกสวัสดีลูก ไปไหนอ่ะ อยู่ไหนอะ โบ โบ
ขอบพระคุณนะ